ศรัทธาหลวงปู่ทวดหรือเรื่องเรื่องความศักดิ์สิทธิ์พระเกจิแห่งแดนใต้มงคลโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย เริ่มกันที่จุดกำเนิดตำนานปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่เกาะหนุยนอกอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช ตื่นตาตื่นใจมหัศจรรย์บ่อน้ำจืดกลางทะเลตามตำนานเชื่อว่าเป็นแหล่งที่หลวงปู่ทวดเคยมาเหยียบน้ำทะเลจนกลายเป็นน้ำจืดด้วยอภิญญาปาฏิหาริย์เมื่อน้ำลดลงจะปรากฏลักษณะบ่อน้ำคล้ายกับรอยเท้าสักการะขอพรรูปเหมือนหลวงปู่ทวดที่ประดิษฐานที่จุดชมวิวบนยอดเขาไปต่อกันที่วัดบ้านเกิดของหลวงปู่ทวดจุดเริ่มต้นการครองผ้ากาสาวพักผืนแรกที่วัดดีหลวงจังหวัดสงขลาที่ในอดีตท่านเป็นเด็กวัดแห่งนี้ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบและบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุสิบสี่ประดิษฐานหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่สีดำปางสมาธิและใกล้ๆยังมีวัดที่มีตำนานฝังรกของหลวงปู่ทวดไว้ที่โคนต้นเลียบอายุยืนยาวห้าร้อยกว่าปีที่วัดต้นเลียบสักการะขอพรสถูปเจดีย์ของหลวงปู่ทวดและรูปปั้นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ปางสมาธิในวิหารไปต่อกันที่วัดพะโคะหรือวัดราชประดิษฐานถิ่นกำเนิดและสถานที่จำพรรษาของหลวงปู่ทวดตั้งอยู่บนเขาพะโคะสักการะขอพรรูปปั้นหลวงปู่ทวดปางสมาธิและปางธุดงค์ชมไม้เท้าและลูกแก้วคู่บารมีอายุสี่ร้อยกว่าปีรวมถึงยังมีสถานที่ที่เกิดสิ่งอัศจรรย์สำนักสงฆ์นาเปลตามตำนานพญางูคายลูกแก้วให้หลวงปู่ทวดจนกลายเป็นของคู่บารมีประดิษฐานรูปปั้นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่และประติมากรรมปูนปั้นที่เล่าถึงเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นและอีกหนึ่งวัดสำคัญวัดราชบูรณะหรือวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีวัดที่หลวงปู่ทวดเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกและเป็นสถานที่ฌาปนกิจหลวงปู่ทวดสักการะสถูปศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุอัฐิขององค์ท่านและรูปเหมือนหลวงปู่ทวดที่เกิดจากการนิมิตของพระอาจารย์ทิมนับว่าเป็นเส้นทางตามรอยศรัทธาหลวงปู่ทวดที่ไม่ควรพลาดกดบันทึกแล้วตามมาได้เลย